10มันได้อยู่แล้ว โอ้ ไม่ตั้งใจอะเนี่ย โอ้ไม่ได้ตั้งใจ แล้ว ก็ใส่ไม่ขี้เหร่นะ ตอนแรกดูเป็นไซแวนไซแวนโอ้โห พองตัว อ๋อเป็นโหลหลายตัวนะ ค่อยใส่ถุงอีกเอง ต้องใส่กันน้ำเมือกไหลนี่รถเราวางหลังอยู่แล้ว โอ้ หน้าปลาไม่เข้าเนี่ย นี่นอนรอนั่งรอ
2 4 17 ตัว
ไง17ไม่ค่อย
เนี่ยปลาไม่กินนะเนี่ย
ปลาไม่ค่อยเข้าครับ
ออเดอร์กะ20ตั้งตอนเช้าดันไม่หยุดก็ได้
เฮ้ยเอามาเพิ่มแล้วนุ่นข้างหลังนุ่นยวบยวบอยู่นั่น อันน่ะอันน่ะอันน่ะ อันน่ะไอ้ขันสามน่ะขันสี่น่ะ
เรียกเรื่องมา
ออเดอร์มาแล้วขยมอยู่นั่นเอาหืม
ไหนอะ
อันน่ะ อันแหน่ไอ้ดำก๊อกอันแหน่ขยมอยู่นะ
ไปกินกันนะ
แต่เป็นของคืนของเป็นของคนอื่นวิทย์ไม่อยู่นะถ้ามันนิ่งไปแล้วอะ ถ้าวิทย์อยู่แสดงว่าไม่ธรรมดา
ไม่มีนะ
<laughs>
ไม่มี
เฮ้ยไม่อยู่จริงด้วยแสดงว่า
อยู่
ขยมมัน นูบนูบนูบหลายนูบแล้วอะ
อยู่
ไอ้อุบเปล่า นั่นถ้าถิ่นมาตีไม้แรกยังลอยอุบซะเลย เออ
เหรียญหนึ่งขยำเหยื่อพี่นะไม่ได้ตีนะ เหยื่อเหรียญ
อยากจะ ต่อ
อะไรต่อ
17นึกว่าจะได้เพิ่มเป็น18แล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
อย่างเงียบแบบนี้ เบื่อกระดงหลังนี่นะ ชอบเข้าไปต่อ มันจะเป็น ก็หลบเลย